สวัสดีครับกับผมนายชัยการหลอมประโคนครับนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิตหมู่ที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับในวันนี้นะครับกระผมก็ได้นำพาทุกท่านมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านแพงพวยครับ โรงเรียนบ้านแพงพวยตั้งอยู่ที่บ้านแพงพวยหมู่ที่สี่ตำบลจันดุมอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองครับซึ่งปัจจุบันนะครับโรงเรียนบ้านแพงพวยมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้นเก้าสิบหกคนครับและมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบคนครับซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการรัชดาไทยวกิรติครับและในตอนนี้นะครับกระผมก็ได้นั่งอยู่กับท่านผู้อำนวยการนะครับขออนุญาตสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับ การสัมภาษณ์นะครับในประเด็นเกี่ยวกับการบริหารนะครับการปฏิบัติแนวที่เป็นเลิศนะครับในลำดับแรกนะครับในก่อนอื่นนะครับก็จะขออนุญาตท่านผู้อำนวยการนะครับได้กล่าวทักทายแล้วก็ให้คำแนะนำตนเองนะครับในประเด็นเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาและประวัติด้านการปฏิบัติงานครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชดาไทยวกิรติ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงพวยนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ก็จบปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ แล้วก็จบปริญญาโทบริหารการศึกษาค่ะ ปัจจุบันก็ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ก่อนหน้านี้ได้เคยมีประวัติการทำงาน คือเป็นครูสายผู้สอนนะคะ ประมาณสิบสี่ปีค่ะ หลังจากนั้นก็ขึ้นดำรงตำแหน่งสายผู้บริหาร รวมปัจจุบันก็มีอายุ ราชการช่วงบริหารงาน เจ็ดปีค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้อำนวยการรัชดาไทยวกิรตินะครับก็ได้เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับที่มีวิสัยทัศน์นะครับมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในด้านต่างๆมากมายนะครับทำให้นะครับโรงเรียนของท่านนะครับได้รับรางวัลนะครับจากสพทและกระทรวงศึกษาธิการนะครับลำดับต่อไปนะครับกระผมก็จะขอสอบถามท่านผู้อำนวยการนะครับว่าท่านนะครับมีหลักการแนวคิดทฤษฎีที่นำมาใช้ในการบริหารจนได้รับรางวัลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะเนื่องจากโรงเรียนบ้านแพงพวยเนี่ยเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กนะคะ เด็กนักเรียนก็มีไม่มากประมาณ เก้าสิบหก คน แล้วก็ชุมชนก็เป็นชุมชนเล็กๆ สามชุมชนนะคะ แต่ว่าที่โรงเรียนเราประสบผลสำเร็จได้ ก็โดยใช้ศาสตร์และศิลป์นะของด้านผู้ผู้บริหารนะ ไม่ว่าจะผู้บริหารรุ่นไหนรวมทั้งดิฉันด้วยก็ ใช้หลักการ หลายหลักการนะอันแรกที่จะขอ อ้างถึงหรือว่ากล่าวถึงเพื่อเป็นตัวอย่างก็คือ POSDCoRB นะคะ POSDCoRB ก็เป็นหลักการบริหารที่ประกอบด้วย planning นะคะ P planning planning ก็คือการวางแผนบริหารจัดการในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการเขียนโครงการการ วางแผนการขอสนับสนุนงบประมาณต่างๆก็ต้องวางให้ถูกบริบทของชุมชนถูกบริบทของโรงเรียนว่าเราจะ บริหารจัดการยังไงจึงจะสำเร็จในโรงเรียนขนาดเล็กของเรานะคะอันที่สองก็คือ organizing นะคะก็คือการบริหารจัดการองค์กรนะเนื่องจากว่าองค์กรของเราเนี่ย บุคลากรก็น้อยเราจะต้องบริหารจัดการ จัดคนให้ถูกกับงานมอบหมายงานจัดโครงสร้างงานเนี่ยให้มันเหมาะสมสัมพันธ์กันกับความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็เรื่องที่สามก็คือ staffing ก็คือการ การจัดการ การทำงานนะคะจัดคนเข้าทำงานเนี่ยวางคนให้ เหมาะกับงานนะคะ เหมาะกับความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่าคนเนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันนะเราก็ลองดูว่าคนไหนเหมาะกับงานไหนนะมันก็จะทำให้งานนั้นประสบผลสำเร็จได้ ที่สี่ก็คือ directing ก็คือการสั่งการนะการสั่งการหรือการบังคับบัญชาของผู้บริหารนะก็จะมีการสั่งการที่เป็นคำสั่งลายลักษณ์อักษร และก็มีการสั่งการที่เป็นด้วยวาจานะเพราะฉะนั้นคำสั่งของเราต้องเป็นในแนว หลักการที่เป็นธรรมาภิบาลนะแล้วก็ ทุกคนควรจะได้รับความสุขและได้รับประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการสั่งการที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับทางโรงเรียนโดยทุกคนก็จะมีความสุขในการทำงานนะคะถ้ามีการผิดพลาดหรือมีการต้องแก้ไขเราก็ช่วยกันนะเราก็ต้องป้องกันกันเหตุอันเกิดจากการผิดพลาดด้วยนะคะ ค่ะเรื่องที่ห้าก็คือ coordinating นะคะก็คือการร่วมมือกันระหว่างองค์องค์กรนะคะองค์กรส่วนราชการ ชุมชนโรงเรียนผู้ปกครองนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องทำงานเป็นทีมนะร่วมมือกันขอความช่วยเหลือ ให้ความช่วยเหลือกันก็จะทำให้งานของเรา สำเร็จได้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะต้องทำงานเป็นทีมให้ได้นะคะ ข้อหกก็คือ reporting ก็คือการรายงานผลนะคะเวลาเราทำงานโครงการใดๆสำเร็จหนึ่งโครงการเนี่ยเราจะต้องทำรายงานผลแล้วก็ ดูว่าเราจะต้องแก้ไขตรงไหนมีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องปรับปรุงยังไงคราวหน้าเราจะได้โครงการถัดๆไปเราจะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะการรายงานผลก็เราก็รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบรายงานให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือชุมชนทราบนะคะสุดท้ายเลยก็คือ B Budgeting นะคะก็คือการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยให้มันเหมาะสมแล้วก็ ในงบประมาณที่มีอยู่บางทีเรามีงบประมาณอย่างจำกัดเราก็ต้องบริหารให้ลงตัวให้ได้แล้วก็ให้มุ่งเป้าไปที่งานสำเร็จนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีงบประมาณเยอะถึงจะสำเร็จบางโครงการอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณเลยแต่ใช้ความสามารถของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้งานสำเร็จได้ค่ะ ค่ะนอกจากหลักการ POSDCoRB แล้วนะคะทางโรงเรียนหรือว่าดิฉันก็ได้ใช้หลักการของวงจรเดมมิงนะคะคือหลัก พี ดี ซี เอ นะคะ P ก็คือการวางแผนนั่นเองนะก็จะไปคล้ายคลึงกับวงจรของ POSDCoRB นะคะคือการวางแผนโครงการต่างๆนะให้สำเร็จ เราจะต้องมีกลยุทธ์ต่างๆนะเพื่อให้งานโรงเรียนของเราได้สำเร็จสองก็คือการดูการปฏิบัตินะปฏิบัติงานจากที่เราวางแผนแล้วนะสามก็คือการเช็คนะ check out นะเช็คว่างานที่เราทำเนี่ยมีข้อผิดพลาดหรือว่าประสบผลสำเร็จอย่างไรก็ต้องมีการติดตามประเมินผลนั่นเองนะสี่ก็คือการ action ก็คือการปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะหลักการ พี ดี ซี เอ นี้ก็จะเป็นวัฏจักรหมุนไปอย่างนี้นะพอเราทำโครงการใดโครงการหนึ่งสำเร็จแล้วเราก็ประเมินผลแล้วก็เริ่มใหม่ก็คือวางแผนโครงการถัดไปค่ะ
ครับและสำหรับต่อไปนะครับจะขอสอบถามท่านผู้อำนวยการนะครับในประเด็นเกี่ยวกับปัจจัยสำคัญที่ทำให้การบริหารสถานศึกษานะครับประสบความสำเร็จตลอดเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะทางโรงเรียน บ้านแพงพวยก็มีโมเดลที่เราได้สร้างร่วมกันนะคะออกความคิดเห็นร่วมกันก็คือ พี พี Spirit Model นะคะ พี พี ก็ย่อมาจาก Practical Performance นะหรือการ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะ P ตัวที่หนึ่งนะก็คือ Practical การปฏิบัติได้จริงนะ P ที่สองก็คือ Performance หรือการกระทำการปฏิบัติงานค่ะสำหรับ Spirit ก็ ย่อมาจาก S มาจากคำว่า Support นะ Support ก็คือการได้รับความช่วยเหลือจาก สายสายงานนะระบบราชการชุมชนเครือข่ายต่างๆนะเพื่อให้งานของเราสำเร็จนะคะสำหรับ P ก็มาจากคำว่า participation ก็คือการมีส่วนร่วมนั่นเองการมีส่วนร่วมของชุมชนนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันกับการทำงานของโรงเรียนของเรานะเนื่องจากว่าเราต้องอาศัยชุมชนและทุกภาคส่วนนะที่มาเกี่ยวข้องนะสำหรับ I ก็มาจากคำว่า integration หรือการ บูรณาการการจัดประสบการณ์ที่ หวังผลที่จะให้เด็กเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้มีอาชีพมีรายได้มีงานทำดำรงชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันได้ดีค่ะ R ก็มาจากคำว่า routine นะคะหรือว่าวิถีชีวิตนะของนักเรียนนั่นเองนะคะก็คือการปฏิบัติตัวเองในชีวิตประจำวันที่ดีงามนะคะ I ก็มาจากคำว่า implementation หรือการนำความรู้ไปปฏิบัติหรือไปพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ T ก็มาจากคำว่า teamwork นะคะหรือการทำงานเป็นทีมความสมัครสมานสามัคคีของผู้มีส่วนร่วมแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ชุมชนเครือข่ายค่ะ ค่ะ พี พี Spirit Model นี้เราตั้งขึ้นมาก็เพื่อมีวัตถุประสงค์หรือมีเป้าหมายนะคะก็คือให้นักเรียนของเราตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็คือเรียนดีมีความสุขนะให้เด็กเนี่ยนักเรียนของเรามีคุณลักษณะที่พึงประสงค์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือยึดมั่นในสามสถาบันหลักของชาตินะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังต้องรักถิ่นฐานบ้านเกิดรักประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะมีความรัก ภูมิลำเนาแล้วก็ที่สำคัญนะมีความปลอดภัยในชีวิตนะคะแล้วก็มีอาชีพมีรายได้มีงานทำนะคะสามารถดำรงชีวิตได้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะนี่เป็นเป้าหมายสำคัญของ โรงเรียนของเราค่ะ
ครับและในสุดท้ายนี้นะครับก็จะขอสอบถามท่านผู้อำนวยการนะครับได้ให้ข้อคิดนะครับเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษานะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อคิดแนวคิดนะครับหรือคำแนะนำนะครับสำหรับบุคคลนะครับที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในวันข้างหน้าครับ
ค่ะก็จะขออนุญาตให้แนวคิดการบริหารงานสำหรับผู้บริหารนะคะก็คือการครองตนครองคนครองงานนะคะการครองตนก็คือเราเป็นผู้บริหารนะคะเราก็ต้องปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะนักเรียนที่เห็นเราเป็นแบบอย่างนะโดยการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของ จรรยาบรรณวิชาชีพของผู้บริหารค่ะสำหรับการครองคนก็คือเราต้องให้ความรักกับเพื่อนร่วมงานทุกคนนะให้ความสามัคคี มองเห็นความแตกต่างของแต่ละบุคคลให้ความเสมอภาคนะเพื่อให้การทำงานเป็นทีมนี้ประสบผลสำเร็จได้ดีนะค่ะและสำหรับการครองงานก็คือเราต้องมุ่งมั่นทุ่มเททำงานที่เราได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถให้ประสบผลสำเร็จให้ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วยังต้อง เราจะต้องยึดหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีหลักธรรมาภิบาลนะเพื่อให้โปร่งใสตรวจสอบได้ก็คิดว่าถ้าทุกคนยึดหลักตามนี้ได้ก็จะสามารถเป็นผู้บริหารที่ดีได้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะน้องๆที่อยากจะเป็นผู้บริหารก็ขอให้ ได้ประสบผลสำเร็จและได้เป็นผู้บริหารโชคดีทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับและในสุดท้ายนี้ครับก็ต้องกราบขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการรัชดาไทยวกิรตินะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงพวยนะครับที่ได้ให้เกียรติเสียสละเวลานะครับมาให้การสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับและกับผมในฐานะนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษานะครับซึ่งจะเป็นผู้บริหารในอนาคตนะครับก็จะขอนำแนวคิดหลักการและก็ทฤษฎีนะครับที่ท่านผู้อำนวยการได้มอบให้กับผู้ผู้ผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้นำไปใช้ในการบริหารงานนะครับและเป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ